สวัสดีทุกคน วันนี้ผมมากับคนไลฟ์เกม อันนี้คนไลฟ์นะ อันนี้คนไลฟ์ อันนี้ผมอัดคลิปนะ เออ อันนี้มันทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้คน เอ้ย เอ้ย เออชื่ออะไรวะเนี่ยอุ๊ย
ชื่อครีมมาเร็ว โอ้คอกวัวหรืออะไรวะเนี่ย
อ๋อคอกวัวตำนานเพื่อน และนี่คือฟาร์มของฉันเองด้วย
ยังไม่มีคนมาดูต้องรอก่อน
เออเพื่อนอยากกระโดดใส่ไอ้นั่นอย่างนี้ดิ
เออรู้
โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำในวันนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคไหมทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมไว้ให้ดีเพราะเอ้ยคิมเอ็งรอเราด้วย
ไปลงถ้ำเหรอขี้เกียจลง อยากอยู่บนบ้านอะเอาชีวิตรอดกันมาเจมเอาชีวิตรอดโลกใหม่
ไม่เอาอะ
มาเจม โลกเก่ามันดูแบบพวกเราไม่เหมือนเอาชีวิตรอดอะแต่คนดูเขาไม่รู้หรอก
ก็ได้นะ
เอ็งไปดิ
ออกเกมอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยกูขอสร้างโลกขอสร้างโลก
เออสร้างโลก เดี๋ยวเราขอสร้างเองเราให้เองเป็นหัวหน้าห้องด้วย คนดู7 คน สวัสดีครับใครเข้ามาดู
สวัสดีครับ
คนเดอร์
อันนี้ผมอัดคลิปเหมือนกันนะครับ รอคน ขอให้มีอะไรกินดีกินอะไรอะไรกินดีนะ
อันนี้พวกเรามาสร้างโลก
มีอะไรแดกไปก่อนครับ
เรามาขอโดนนะที่ไม่อันนี้ไม่มีคำถามนะครับผมแค่มาเล่นๆ
นะครับขอโทษครับ โอเค ผม โอเค อันนี้ผมอัดคลิป และอีกคน ผมอันเนี้ยผมนั่ง
เจมเข้ามายังเพื่อน
อ๋อกำลัง
ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็
ได้เนื้อหมูแล้ว ตัดไม้ทำลายป่าดีกว่า
แต่ ขอบคุณกับช่องของครีมใน TikTok อะไรเนี่ย
โอ้ย ตัดไม้
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
โอ้ยเล่นด้วยกันยังไงเหรอใครน้อง
<laughs> อ๋อ อันนี้
มีไมค์ครับแท้ไหมล่ะ
อ๋อ ก็ผม
เดี๋ยวเราพูดเลยเอ็งมีไมค์ครับแท้ไหม ชื่ออะไรอะ CI เหรอ เดเดคืออะไร อะไรเดเด
เออครีมเองอยู่ไหน
มีแต่ปลอมก็เล่นไม่ได้ต้องมีของแท้นี่79 บาทไปซื้อเอา <laughs> ขอเงินพ่อไปซื้อด้วยดิ
<laughs> เอ้ย
คุณมีคนดู16 คนเราขอเงินพ่อไปซื้อดู
ครีมหันหน้ามาเลยดิ
อะไร
ครีม โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
ซัก ค้าของก่อน จะตายห่า ขอกี้ขอกี้ขอกี้
ขอบคุณจับสำหรับครีม ที่มาอัดคลิปช่วยผมเหมือนกัน เขาไลฟ์แต่ผมอัด <laughs> ของใครไม่รู้แต่ขออันนี้ด้วยกัน
เสียงเด็กแถวไหนมันเอื้อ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 กันวะ
ถูกครับ
เดี๋ยวทุกคนปิดไลฟ์แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ่ะ
ปิดไลฟ์แป๊บนึง
คิม โอเคมันไปเข้าห้องน้ำแล้วมันปิดไลฟ์อยู่ แล้วจังหวะนี้แหละ เฮ้ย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  เฮ้ยหมาตัวอะไรวะ ตีมันกัดมันกัดตายฮะเฮ้ยมีอาหารไหม ออกล่าจาก จำบนนะครับ ไปเจอแพะ ได้เสร็จแล้วใช่ไหม
ไปตรงโต๊ะหินนอนนะ
โอเค โอเคเจอแพะ
เอ๊ะอยู่ไหนอะตัดไม้เดี๋ยวครับของ
โอเคผมเจอนี่นะครับ
เออ
เฮ้ยเงียบๆหน่อยดิ
กูทั้งอุ้ยหมู
เจอหมูก็ดีเลยดิ โอเค
โอ้ย รู้สึกว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรโล่งๆแบบไม่มีอะไรเลย
เราเก็บ เรา เดี๋ยวเราเก็บสร้างบ้านกันไหม
หวัดดีหวัดดีพอส โอ้ยลงเข้า
อ้าวสวัสดีพอด
ดีครับดีครับเดี๋ยวเราพูดเอง ดีครับดีครับ หวัดดีพอส
พอด
ไม่ต้องมันไม่เขาต้องได้ยินพอสแค่ได้ ไก่ตาย เออเราขอคุยกับพอสหน่อยดิ
พอด
มันไม่ได้มันพิมพ์ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออมันคุยไม่ได้อุ้ยพอสส่งกุหลาบขอบคุณครับ ไม่ได้แฮะเออ ต้นไม้ขวางทางแฮะ
ได้ไม้เยอะมาก
แบตเตอรี่ตัด
เดี๋ยวครีมอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะ อยู่นี่อยู่นี่ ขอบคุณครับที่ ส่งกุหลาบมา โอ้ย ใครมันร้องอะไรแถวนี้น่ารำคาญ
เรามาเอาชีวิต
แบต20ใช่
เจอแพะ
ต้นไม้แบบใหม่ โอ้ย ตรงนี้มัน
ครีมช่วยดึงเรามาหน่อยดิ
เอ้ยขอบคุณครับ Teleport ได้แล้ว
ช่วย teleport เรามาหน่อยเด็ก โอเค เฮ้ยเราขอแพ้หนึ่งตัวหนึ่ง
ครับมี stream ยังล่ะ มีผู้ติดตามยัง โอเคครับ
โอเคครับเป็นเตียงได้แล้วไอ้หนุ่ม
มีขนแกะแล้วเหรอ
โอเค เราไล่ทั้งเอ้ยลืมไปดีกว่าอันนี้ อะไรวะเนี่ย มันต้องคราฟด้วยอะไรวะ ไม่เคยเจอ ลูกใหม่ คีย์ไปไหนแล้ววะ ชอบหลงอย่างเดียวเลย
เดินไปมั่วซั่วนั่นแหละเดินหา เขาไม่มีอะไรเลย รอ3 วันไลฟ์บินอ๋อไลฟ์ตัวเองบินนะดิใช่ไหม
ตัดไม้ โอ้โห
<laughs>
แต่ว่าต้องไปขุดถ้ำแล้วนะ
อืม ก็เนี่ยเราขุดอยู่เนี่ย
ใช่
ไม่อะมันไม่จริง เจมอยู่ไหน
เราอยู่ตรงนี้
น่ารำคาญเด็กแถวนี้ว่ะ
เงียบๆหน่อยดิเงียบๆหน่อยดิ ไอเด็กไป
เอาจริงเหรอ เกมมันช้าเพราะแบตใกล้หมดไงมันเลยช้าช้าตาเป็นเต่าเต่าเต่าตุ๊กเต่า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  เฮ้ยแกะโอ้แกะ
นี่กี้ไปถีบเด็กใหม่นะครับ
อืม
โคตรสะใจเลยครับ อีโวอีโวโวอีโกโวโวเฮ้ยเดี๋ยวแพ้
เป็น ได้เหล็กแล้วเหรอ ก็
เอาไปล่าเป็นเนื้อ
อยากเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรอ่ะแต่ทำไม
เพื่อนเราเลยขนแกะอันนึงอ่ะเราให้เองปะ
เรามีแล้วเดี๋ยวเราครับเตียงอ่ะ
โอเคโอเค
แต่ล่าสัตว์กันดีกว่า
เฮ้ยมาป่า
ป่ามีกระดูกไหมมีกระดูกไหมขอเลี้ยงขอเลี้ยงขอเลี้ยง
เฮ้ยไม่มีเหมือนกัน
ขอเลี้ยงขอเลี้ยงเรามีเนื้ออยู่ มันจะกินหรือเปล่าในปัญหานั่นแหละ
ไม่ให้ไม่ให้
ไปไหนดีล่ะมันไม่มีที่ไหน
เราต้องการกระดูกมากเลยตอนนี้เฮ้ยเราต้องสร้างบ้านอยู่ของตัวเองก่อนไหม
ก็นั่นดีแต่เราไม่มีบล็อกอะไรต้องตกขุดไม้ใช่
เฉลยพวก หมาป่า
ทำอะไร
อุ้ยอุ้ยแค่กำลังฆ่าหมาอยู่อะเพื่อน
ไม่ให้อาหารมันหรอหมูลอยฟ้าได้ด้วยเหรอ
ไม่มีกระดูก skeleton ไม่ไปเกิดอะ
ไม่จริง อุ้ยมาพลาดไม่อาหารหมา
อาหารหมาไปแดกอาหารหมาไป
คนครับไม่ใช่ไก่เรื่องของคนไปไหนก็ไปเลย
ไม่กินเหรอ อู้เป็นเรื่องที่ดีมากเพื่อน
หมาบ้านไหนก็กินเนื้อกินได้เหมือนกันเลย
วันนี้เรายังไม่มีฐานขอขุดไปก่อน
เตียงครับไงค่ะของเตียง สร้างบ้านแถวๆไหนดีจริงๆไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
แต่เราขอขุด ถาดฟินๆก่อนนะเพื่อน
ได้เลย แล้วเราจะขึ้นไงเนี่ย
จริงด้วย ไม่รู้เหมือนกันแหละ
นั่นดิขึ้นไงก่อน ได้แล้วทางขึ้น
โอเคขุดไวขึ้นแฮะ อยากได้เอฟเฟกต์ขุดไวขึ้นว่ะ แต่ลืมไปมันต้องเอ็นใช้ไม่ต้องไม่ก็ใช้น้ำยา ไม่ก็ไออะไรวะ ลืมเลยว่ะ หุยหุย
ถ้าอยากเห็นผมเล่นมอดไดโนเสาร์บอกนะครับ
เจอทองว่ะ
ทองอะไรเหล็ก
เล็กเล็กเล็ก
ใครอยากเห็นมอดไดโนเสาร์บอกได้เดี๋ยวลงให้ดู
ไม่ใช่เด็ก แป๊บนะเรามี โอเค
ได้แก่แล้วอ่ะ
โอเคขอขุด อันนี้ก่อน อะไรวะลืมเลย
ตาสว่าง
เจอไก่ ไก่ย่างให้ดาว ไก่ย่างให้ดาว
สร้างบ้านตรงนี้แหละขี้เกียจ ไม่เอาทำเลกะ
เพื่อนอย่าเพิ่งไป
อุ้ยเจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้าน เจอหมู่บ้านเลย อุ้ย
แตก
อุ้ย แตกเต็มที่ แตกหมดเลยตรงเนี้ย อุ้ยจิมจี้เครื่องแตกเอาแล้วไงเพื่อน ทำไงดีล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟิล์มใช่ป่ะมันคือฟิล์มเหรออุ้ยโกเลม
ไม่ใช่
นายต้องให้ฉันฆ่า มาดิมาดิเจมจี้บอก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  มามามา โอ๊ย ตาย ไปหา ความหาแล้ว ตายหาตายหา มันไปไหน มันโดน monster ค่ะ มาต่อสู้กับโกเลมตัวตัวมันก็แพ้สิ บ้าหรือเปล่า เจมทำอะไรเนี่ย จะไปหา
อย่าตีแล้วนะ
เราจะไปหาโกเลมตัวนั้น เอาเหล็กจากมัน เฮ้ยมันเลยไปแล้ว เออขอเหล็กอุ๊ย
เอา
ปิดแล้วรวยสวยแล้ว
เอามา
เราตีมันเยอะเราตีมันก่อนอีกเราตีมันเยอะก่อนเองด้วยซ้ำไป โทรศัพท์เป็นก็แผงจริงๆไม่พี่กลัวไม่ จะกลัว ที่กลัวเนี่ยนะแต่ทำแบบนี้ เรียนเดี๋ยวเรามานะ เราไปไลฟ์ Blockman Go ดีกว่า
เอา
เราจะไลฟ์หลายๆเกมไหม
โอเค งั้น โอเคคลิปก็จบเพียง